สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอน ภาษาพาเพลินนะคะแบบฝึกเสริมภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูสุนารีจะสอนอะไรนะคะบทที่แปดนะคะะคุณครูให้เวลานักเรียนดูรูปนิดนึง สำหรับบทที่แปดวันนี้นะคะชื่อบทว่ากินจุนะคะกินจุ กออีนอกินจออุจุกินจุ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร อยากได้ กิน กินจุ จนอ้วนฉุ มุทะลุ ยาดุ ซอโซสระอิยาดุ ซิ ถ้าลิงกินกะปิ คอยดูซิ ลิงดุนัก ทีนี้มาสะกดกันนะคะ ชื่อบทที่แปดว่ากินจุนะคะกออีนอกินจออุจุกินจุ กออีนอกินจออุจุ จออุนอจนออวนออวนไม่โทอ้วน ชออุชุ ขอโทษนะคะนักเรียน กินจุ จนอ้วนฉุ มออูมุทออะทะลออูลุ มุทะลุ อยออายาไม่เอกยาดออูดุซออิซิ มุทะลุยาดุซิ <coughs> นี่คุณครูคอแห้งไปนิดนึงนะคะ ทอถาไม่โทท่า ลออีงอลิง กออีนอกิน กออากะ ปออีปี ท่าริง ท่าริง กินกะปิ คออยคอย ดออูดู ซออีซิ ลออีงอลิง ดออูดุ นออะกอนัก คอยดูซิ ลิงดุนัก อ่ะ คุณครูก็เชื่อว่า ภาษาพาเพลินบทที่ แปด นี้นะคะ จะทำให้นักเรียน มีความสุขกับการอ่านนะคะ ซึ่งเนื้อหาไม่ยากจนเกินไปนะคะ มีตัวสะกดเข้ามาบ้างนะคะ อ่า แล้วก็มีสระอิ สระอะ ผสมผสานกันนะคะ จากทั้งสระเสียงสั้นแล้วก็สระเสียงยาวที่เราเคยเรียนกันไปแล้ว ก็เชื่อว่านักเรียนจะได้ทบทวนบทเรียน ก็ฝากนักเรียนของคุณครูที่เรียนกับคุณครูทุกคนนะคะ นักเรียนหลังจากที่อ่านแล้ว คิดว่าตัวเองอ่านคล่องแล้วนักเรียนก็อัดคลิปส่งคุณครูมา แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดบทที่ แปด ด้วยตัวนักเรียนเองนะคะ ก็เชื่อว่านักเรียนจะทำได้และถูกต้องนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูนิดนึงนะคะ แล้วอยากให้นักเรียนได้ทบทวนบทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ เจ็ด บ่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็ทบทวนบทที่ แปด ไปด้วยในตัวนะคะ ถ้านักเรียนเรียนบทใหม่แล้วไม่ละทิ้งบทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ เจ็ด ที่ผ่านมา ก็จะทำให้นักเรียนอ่านหนังสือคล่องขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันหนึ่งไม่เน้นเยอะนะคะ แต่เน้นทำได้จริงๆนะคะ เพื่อประโยชน์ของนักเรียนด้วยนะคะ เอาล่ะ มันก็จะมีการบ้านใช่ไหมคะ จะเป็นแบบฝึกบทที่ แปด นะคะ ซึ่งคุณครูทำไว้นะคะ ทำแบบเป็นเล่มให้นักเรียนไป นักเรียนก็ทำให้เสร็จแล้วก็ส่งมาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่ตั้งใจเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ